เรื่อย จนถึงปัจจุบันนี้
ค่ะ
นิรโทษกรรม ครั้งล่าสุดก็คือการที่คณะคปค.นิรโทษกรรมตัวเองหลังจากยึดอำนาจพันตำรวจโททักษิณ
ใช่
แล้วหลังจากนั้นก็เปลี่ยนมาเป็นคมช.
ค่ะ
แล้วนิรโทษตัวเองแล้วหลังจากยึดอำนาจไม่พอ
อืม
ก็นิรโทษซ้ำเติม เอาไว้ในรัฐธรรมนูญมาตรา 309 นี่เขาเรียกว่ากระหน่ำนิรโทษ
อืม
นิรโทษแบบ summer sale ใช่ไหม <laughs> คือนิรโทษแล้วนิรโทษอีก นิรโทษจนหนำใจ
อืม
ก็ผมไม่เห็นใครโวยวายอะไร ไม่เห็นพรรคประชาธิปัตย์จะมาร้องแรกแหกกระเชอ ว่าทำกันอย่างนี้ได้ยังไงที่ไหนเขาทำกัน
อืม
แล้วมาตรา 309 ความที่ว่า คณะรัฐประหารเนี่ย วิตกกังวล หรือไม่แน่ใจกับอนาคตทางการเมืองว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ก็เลยใส่ไว้สักคลุมไปยัง กัลปวสานเลยครับ
ใช่
บอกว่าทุกอย่างที่ฝ่ายรัฐประหารทำตั้งแต่อดีตปัจจุบันยันอนาคตเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ขัดกับกฎหมายเลย
ทำไมไม่มีใครค้านเลยหรือว่าแปลว่าประเทศนี้เรารับได้กับการรัฐประหารเหรอ
มีคนค้านครับก็คือพวกเรานี่แหละ
<laughs> ใช่ใช่
ฝ่ายประชาธิปไตยต่างๆนี่แหละ
อืม
นะทั้งนักเคลื่อนไหวทั้งประชาชนนักวิชาการนักการเมืองเนี่ยเขาส่งเสียงค้าน
อืม
แต่ที่เจ็บปวดก็คือดันมีอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเป็นนักการเมืองเหมือนกัน
อืม
เป็นนักวิชาการเหมือนกันเป็นประชาชนเหมือนกันสนับสนุน
อืม
เจ็บปวดมากครับ แล้วสนับสนุนใน309นั่นสนับสนุนการนิรโทษซ้ำแล้วซ้ำอีกของคณะผู้ยึดอำนาจแต่มาขัดขวางการนิรโทษ ที่จะให้ประโยชน์กับประชาชนอันจะเป็นบันไดนำไปสู่การแก้ไขวิกฤตความขัดแย้ง
อืม ใช่
ความจริงประเทศไทยมันเป็นแบบนี้ นี่เดี๋ยวมีโอกาสผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับว่าการนิรโทษแต่ละครั้งเนี่ย
ค่ะ
มันไปยังไงมายังไงใครยึดอำนาจแล้วใครนิรโทษใครใน
อืม
24 ฉบับที่ออกมานิรโทษส่วนใหญ่เป็นการนิรโทษตัวเองทั้งสิ้น
อืม
ส่วนใหญ่นะครับ
ค่ะ
ก็จะมีบางครั้งแหละครับที่นิรโทษให้กับเช่นนิรโทษให้ขบวนการนักศึกษา
อ่า
ใน 6 ตุลา 19 14 ตุลาอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่า
14 ตุลา 16 ค่ะ
โดยส่วนใหญ่เนี่ย เป็นการนิรโทษตัวเอง
อืม
ของคณะยึดอำนาจ ทั้งนั้น
อืม
ก็ยอมรับกันได้หมดครับ แล้วเวลามาชี้หน้าว่ารัฐบาลชุดนี้ว่าสภาชุดนี้ ก็บอกว่าคุณจะออกนิรโทษ ช่วยพวกพ้องตัวเอง
อืม
เอ้า ถ้าอย่างนั้นไปชี้หน้าด่ากันเป็นราวๆเลยนะฮะ ก็ต้องชี้หน้าไปด่าคณะคมช.ด้วยนะครับแล้วก็ต้องชี้ทะลุไปถึงอดีตการยาวไกล ที่มีการออกกฎหมายนิรโทษกรรมมา
ค่ะ
สำหรับผมเนี่ยนะครับผมคิดว่าการออกกฎหมายนิรโทษกรรม ให้กับผู้กระทำความผิดทางการเมืองเนี่ย จนถึงวันนี้เนี่ยมันถือเป็นเครื่องมือหนึ่ง ในการที่จะคลี่คลายความขัดแย้ง
อืม
ในการที่จะลดแรงเสียดทานทางการเมืองระหว่างสองฝ่าย ในสังคม
ค่ะ
แล้วเครื่องมือชิ้นนี้เนี่ย ใช้แล้วเนี่ยมันได้ผลจริงมาโดยตลอด
อืม
ขนาดว่าวัตถุประสงค์ในการใช้เพื่อการนี้เนี่ยน้อยครั้งนะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นการใช้เพื่อให้คณะยึดอำนาจพ้นผิด ทั้งนั้นนะครับ
ค่ะ
แต่ทุกครั้งที่มีการใช้พรบนิรโทษกรรมเพื่อคลี่คลายความขัดแย้งเนี่ย ผลบวก
อืม
หรือสถานการณ์ที่ดีกว่า มันจะตามมาพรบนิรโทษกรรมฉบับนี้ไม่ต้องไปค่อนแคะอะไรกันอีกครับพูดจาชัดเจนกันไม่รู้จะชัดยังไงแล้ว ว่าให้กับประชาชนทุกคนทุกฝ่ายทุกสีเสื้อแดงก็เอาไปเหลืองก็เอาไปคุณจะเสื้อสีอะไรคุณจะเชียร์พรรคไหนก็มาเอาไปครับถ้าคุณเป็นประชาชนที่ถูกกระทำหรือถูกดำเนินคดีจากการออกมาเคลื่อนไหวทางการเมือง
ค่ะ
ยกเว้นบรรดาแกนนำทั้งหลาย
อืม
พูดจนปากผมเนี่ยกับหูเนี่ย จะอยู่ใกล้กันอยู่แล้ว ว่านายณัฐวุฒิใสเกื้อเอาใครอีกล่ะนายจตุพรพรหมพันธ์นายวีระมุสิกพงศ์ แล้วก็นายอะไรก็ตามที่ถูกข้อหาก่อการร้ายอะไรกันอยู่นี่เป็นแกนนำอยู่เนี่ยไม่ได้รับอานิสงส์ทั้งสิ้น
อืม
นี่จนเดี๋ยวนี้ไอ้พวกนั้นยังว่าอยู่เลยนะครับ
ค่ะ
ว่าคอยดูนะไอ้พวกนี้แหละ นายณัฐวุฒินายจตุพรนายวีระนายต่างๆจะเป็นผู้ได้รับประโยชน์
อืม
จะเป็นผู้หลุดพ้นคดี เยาวนนท์ไปไกลเลย บอกว่าพรบฉบับของวรชัยเนี่ยจะทำให้ผู้ฆ่าประชาชน6ศพวัดปทุมเนี่ยหลุดคดีหลุดได้ยังไงล่ะอัยการจะฟ้องอยู่นั่นนะ ชื่ออภิสิทธิ์เวชชาชีวะกับชื่อสุเทพเทือกสุบรรณไม่หลุดแล้วครับ และพวกนั้นเนี่ย ปากกล้าแต่ขาสั่น
อืม
เอาเพราะคดีพวกผมเนี่ยเอาถึงศาลแล้วครับ ของเราเนี่ยมันดีอย่างครับทุกอย่างติดเทอร์โบ รวดเร็วว่องไวปานกามนิตหนุ่ม ก็ไปถึงศาลแล้ว
อืม
แต่คดีของพี่สนธิพี่จำลองอ่ะ นะที่พี่ๆเขากรุณาสละเวลาไปยึดสนามบิน นะเมื่อปี51เนี่ยนะคือของพวกผมในปี53นะครับ ของพี่สนธิพี่จำลองเนี่ยกรุณาสละเวลาไปช่วงนั้นก็ประมาณราวๆปลายปี51นะครับ ยังไม่ถึงครับ นะฮะยังไม่ได้มีการ มีการฟ้องนะฮะแต่ว่าก็ยังไม่ได้มีการพิจารณาคดียังไม่ได้มีการสืบพยานสืบอะไรนะครับ
อืม อืม แล้วพี่มาร์คกับพี่เทพเนี่ยล่ะ
ก็พี่ๆเขาก็ค่อยๆเดินไปช้าๆนะครับอย่างใจเย็น
อืม อืม
ไม่เป็นไรครับพวกผมเข้าใจได้ แต่ว่าจะอย่างไรก็ตามเนี่ย ความยุติธรรมมันต้องเกิดขึ้น และผมไม่เชื่อว่าประเทศนี้ใครจะเป็นเจ้าของความยุติธรรมจนขนาดจะใช้มันตามอำเภอใจได้อีกต่อไป
ค่ะ
ผมไม่เชื่ออย่างนั้น
อืม
วันหนึ่งเนี่ยคนพวกนี้ก็จะเดินมาในจุดที่ อยู่ในสถานะเดียวกับเรา นะครับก็คือไปนั่งเป็นจำเลยนั่งกันทั้งวันนะครับ <laughs> นั่งกันยิ้มแป้น
วันพฤหัสกับวันศุกร์ทุกอาทิตย์ที่ไปคือทำอะไรคุณณัฐวุฒิอยู่ทั้งวันเลยเหรอคะที่ศาล
ครับก็ไปนั่งดูทนาย จำเลยซักพยานโจทก์ไปดูอัยการซักพยาน ก็ไม่มีปัญหา
อืม
นี่เป็นกระบวนการยุติธรรม ที่เราก็ต้องเคารพ
อืม
แล้วก็เข้าไปปฏิบัติตัว
อืม
ตามกรอบกติกานั้นไม่มีปัญหา เพียงแต่ว่าก็อย่างที่บอกครับพวกเราแซงมาเลย <laughs> เร็วเชียวนะแต่ว่าของพวกพี่ๆเขาก็ค่อยๆนะครับนั่นเขายึดกันจนเดี๋ยวนี้สุวรรณภูมิจะสร้างเฟส2แล้วนะครับนะดอนเมืองเนี่ยตอนพวกพี่ๆเขายึดเนี่ย ก็เป็นดอนเมืองที่ไม่มีการเปิดการบิน
อืมอืม
เดี๋ยวนี้เครื่องมาลงคนเต็มอีกแล้วนะครับพี่ๆเขาก็ยังไม่ได้ต้องไปสืบพยาน
ค่ะค่ะ อืม
นะครับก็โชคดี ดีใจแทนพี่ๆเขาครับ
ค่ะ ก็มีเรื่องอยากจะถามนิดนึงเนื่องจากว่ามันมีหลากหลายร่างเหลือเกินที่เราได้ยินกันนะคะแล้วก็ไม่แน่ใจในขั้นตอนของเวลาที่สภาจะไปพิจารณาว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยไอ้ข้อเสนอหรือความหลากหลายของร่างต่างๆสุดท้ายแล้วมันเอามาเหมือนมันจะได้มาถกเถียงพูดคุยกันต่อในการแปรยติด้วยหรือเปล่า
คืออย่างนี้ วันที่7เนี่ย ชัดเจนครับว่าจะเป็นการพิจารณาหรือว่าเป็นการนำเสนอร่างฉบับของคุณวรชัยเพียงร่างเดียวเท่านั้นเพราะว่าอีตอนที่ร่นมาเนี่ยทีแรกเนี่ยนะ
ค่ะ อืม
ก็ร่นมาเฉพาะร่างฉบับที่คุณวรชัยและคณะ
อืม
เป็นผู้เสนอ
ค่ะ
ไอ้นี่ก็ไม่มีอะไรซับซ้อนอีกครับ เพราะมันมาแบบนี้ตั้งแต่ต้นไงฮะ
ค่ะ
อย่างที่ผมบอกฮะ ว่าถ้าหาก ถึงวันนี้คนไทยทั้งประเทศหลับกันให้หมดนะครับ <laughs> แล้วไปตื่นเช้าวันที่7ก็พรบเนี่ยครับ
อืม
จะขึ้นมาเป็นวาระหนึ่งแล้วก็เป็นฉบับเดียว
อืม
ส่วนว่าใครจะมีเนื้อหาอื่นนะครับมีข้อที่จะกังวลมีอะไรที่จะเสนอปรับปรุงแก้ไขยังสามารถทำได้ในชั้นกรรมาธิการ
อืม
แน่นอนว่ากรรมาธิการเนี่ย ก็ไม่ใช่เปิดกว้างให้คนเป็นร้อยเป็นพันเข้าไปหารือกันไม่ใช่แต่มันต้องมีตัวแทนของแต่ละฝ่ายไงครับตัวแทนของฝ่ายรัฐบาลตัวแทนฝ่ายค้านตัวแทนโน่นนั่นนี่ เข้าไปทำหน้าที่
อืม
ทีนี้ประเด็นต่างๆเนี่ย ก็อาจจะมีการไปพูดคุยไปอภิปรายไปถกเถียงไปแปรยติ
อืม
กันได้อีกในขั้นตอนนั้น
อืม
เสร็จจากชั้นกรรมาธิการเอากลับเข้าสภามาอีกทีเนี่ยอันนี้ก็จะเห็นรูปร่างหน้าตาที่ชัดเจนขึ้นแล้ว ว่าร่างกฎหมายฉบับนี้เวลาเอามาบังคับใช้เนี่ยเนื้อหาสาระเนี่ยมันจะไปถึงไหนยังไง
อื
ครับ
ค่ะแล้วก็ดังนั้นก็มีความสบายใจระดับหนึ่งเพราะว่าตอนนี้มันก็ดูมีหลากหลายร่างเหลือเกินก็มีข้อวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะมากนะก็อยากจะให้ลองอดทนนิดนึงนะคะ
ผมเห็นอย่างนี้นะครับว่าเวลานี้นะ่ะพอจะเข้าถึงวันพิจารณากันจริงๆเนี่ยนะครับก็ร่างต่างๆที่มีคนเสนอมาซึ่งเป็นสิทธิ์ของทุกคนทุกฝ่ายนะครับที่จะเสนอได้แล้วก็เป็นสิทธิ์ของทุกคนทุกฝ่ายที่จะอธิบายความร่างที่ตัวเองสนับสนุนหรือวิพากษ์วิจารณ์ร่างที่ตัวเองเห็นต่าง
อืม ค่ะ
อันนี้เป็นเรื่องที่ทำได้เป็นเวทีของเสรีภาพ
ค่ะ
ประเด็นก็คือว่าถ้าหาก เรา มา ใช้เวทีนี้เนี่ย เดินเลยไปถึงขั้นของการขัดแย้ง
อืม
เดินเลยไปถึงขั้นของการแตกแยกเนี่ย ผมเห็นว่า ไม่น่าจะ ให้เกิดขึ้นแบบนั้น และผมก็ยังมั่นใจในดุลยพินิจมั่นใจในวิจารณญาณวุฒิภาวะของทุกๆคนนะครับว่าพอถึงเวลาเนี่ยก็ต้องจับมือไปด้วยกัน เพราะแม้ว่าการออกกฎหมายนิรโทษกรรมจะเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งในขณะนี้ผมยืนยันนะครับแล้วผมผลักดันสุดตัวให้เดินหน้า แต่ มันไม่ใช่ทั้งหมดของการต่อสู้ หลังจากกฎหมายนิรโทษกรรมบังคับใช้แล้วหลังจากทุกอย่างมันเดินแล้วเนี่ย พี่น้องออกมาจากคุกแล้วคนที่หลบหนีหมายจับอยู่คนที่ได้รับผลกระทบทั้งเหลืองทั้งแดงทุกฝ่าย จบหมดแล้วนี่นะ
ค่ะ
ขบวนการประชาธิปไตยเนี่ยก็ยังมีภารกิจอีกมากยังมีทางอีกไกล ที่จะต้องเดินต่อ
อืม
ดังนั้นต้องกำหนดความคิดให้ชัดว่า ต้องเอากระบวนการในการทำกฎหมายนิรโทษกรรมเนี่ย เป็นการหล่อหลอมรวมพลัง
อืม
ของเราให้แข็งแรงขึ้น
ค่ะ
แล้วเดินต่อไปให้ได้
อืม
อย่าไปปล่อยให้กระบวนการผลักดันพรบฉบับนี้เนี่ย เป็นกระบวนการในการ เกิดความขัดแย้งแตกแยกหรือเกิดความไม่สบายใจเกิดความ อ่อนแอลง ของขบวนจะด้วยเหตุต่างๆก็แล้วแต่นี่ นะครับอันนี้ผมก็แสดงความเห็นด้วยความห่วงใยแต่ว่าลึกๆเนี่ยผมมั่นใจว่า จิตวิญญาณของคนเสื้อแดงหรือว่าวิจารณญาณของทุกฝ่ายเนี่ย ถึงวันหนึ่งเนี่ยมันจะเดินหันหน้าไปทางเดียวกัน
ค่ะ
ครับ
จริงๆเมื่อกี้คุณณัฐวุฒิก็ได้บอกแล้วว่านิรโทษกรรมเนี่ยก็ไม่ใช่ทั้งหมดนะคือเป็นเหมือนจิ๊กซอว์หนึ่งซึ่งมีความจำเป็นเร่งด่วนในตอนนี้แหละ
แต่หลักกิโลนี้ต้องทำนิรโทษกรรมครับ
ใช่ค่ะแล้วก็อยากจะบอกว่าเมื่อนิรโทษกรรมเสร็จแล้วบังคับใช้ก็ไม่ได้แปลว่าจบกระบวนการการหาความจริงใครฆ่าประชาชนใครสั่งฆ่าใครทำผิดก็ยังต้องพูดต่อไปก็ต้องเอาคนผิดมาลงโทษให้ได้ต่อไปเพื่อสร้างเป็นบรรทัดฐานไม่ให้ใครมายิงหัวประชาชนในประเทศนี้ได้อีกง่ายๆนะคะ
คือถึงไปตรงนั้นแล้วก็ไม่จบอีกนะฮะเพราะว่าตอนที่เราออกมาสู้กันทีแรกหลังจากการรัฐประหารเนี่ยมันยังไม่มีเรื่องคนเจ็บคนตายคนถูกขัง
อืม อืม
เรื่องนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างทาง
ค่ะ
แล้วเราต้องสะสางให้จบให้เรียบร้อยให้ยุติธรรม
อืม
แล้วก็เดินต่อ
ค่ะ
เส้นชัยจริง ๆ ก็คือนั่นแหละครับประชาธิปไตยที่อำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชนอย่างแท้จริง
ค่ะก็ไม่ว่าเส้นทางจะอีกยาวไกลแค่ไหนก็เชื่อว่าพวกเราและก็พี่น้องทุกคนก็พร้อมที่จะต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอบพระคุณคุณณัฐวุฒิมากที่มาร่วมดำเนินรายการนะคะ ค่ะแล้ววันนี้ดิฉันกุลพิพิธวงศ์แสงจันทร์คุณณัฐวุฒิใสเกลือและทีมงานเอเชียอัปเดตทุกคนต้องขอบพระคุณในการติดตามนะคะพรุ่งนี้พบกันใหม่ค่ะอยากมีเรื่องให้คิด 19 นาฬิกาสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
อยากมีเรื่องเรื่องมีไหมอยากมีเรื่องเรื่องมีหรือเปล่าอยากมีเรื่องเรื่องมีไหมอยากมีเรื่องเรื่องมีหรือเปล่าอารมณ์ไม่ดีอารมณ์ตอนนี้มันวุ่นวายอารมณ์มันขุ่นมันวุ่นวายในสมอง